รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอลโอ้ ยน้ำชะอม เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับใช้พื้นที่7ไร่รอบบ้านทำนาและปลูกพืชผักผสมผสานโดยผลิตปุ๋ยชีวอินทรีย์จากไส้เดือนบำรุงพืชผักทุกต้นให้งอกงามลดรายจ่ายสร้างรายได้แค่นี้นะครับชีวีก็เป็นสุข
มันก็ร่างกายสุขภาพเราดีเราไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีใช้ยาเราบำรุงด้วยปุ๋ยอินทรีย์กินเองใช้เองเราก็สบายใจ และเหลือจากกินในครอบครัวเราก็ไปขาย เราก็สบายใจด้วย กับลูกค้าเราและตัวเรา
พี่อำสุวรรณ ผลเกิดเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ แบ่งที่นามาทำสวนผสมผสานตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงตั้งแต่ปี 2548 โดยใช้พื้นที่แทบจะทุกตารางนิ้ว ปลูกพืชผักผลไม้เอาไว้กินและขายสร้างรายได้เกือบทุกวันเลยทีเดียวครับ
พี่อำครับพื้นที่ในการทำการเกษตรของที่บ้านทั้งหมดเนี่ยกี่ไร่
7 ไร่
แบ่งเป็นอะไรยังไงบ้างพี่
แบ่งเป็นทำนา4 ไร่
ฮะ
แล้วก็เป็นสวนอีก3 ไร่ที่อยู่ด้วย
คือแต่ก่อนเป็นผสมผสานอย่างนี้ไหมหรือว่านาอย่างเดียว
รุ่นพ่อแม่เลยนะเป็นนา
ฮะ แล้วมาเปลี่ยนได้ยังไง
มาเปลี่ยนก็ความคิดเห็นพ่อพ่อเขาก็จะสอนทำแบบพอมีพอกินพอใช้ก่อน
อืม
พอเหลือจะกินแล้วเราทำไง
อ่า
แล้วคนนี้แจกเพื่อนบ้านกันแล้วอะไรแล้วก็ยังเหลือ
เออ
แม่ก็เลยเอาไปขายตลาดที่ลงขายได้ก็ดีใจคนแก่สมัยนั้นนะ
อ๋อ
คราวนี้ก็เอาใหญ่เลย
ตอนนี้เนี่ยใน3ไร่ที่ทำเนี่ยปลูกอะไรบ้างพี่
อันดับหนึ่งคือกุยช่าย
กุยช่าย
ดาวเรือง
ดาวเรือง
ก็ข้าวโพด
ข้าวโพด
แล้วก็ถั่วฝักยาวก็บว
บวบ
บมะเขือ
มะเขือ
พริกและใบเต
ใบเตย
ย ดอกบัวกระจับด้วยนะจะลืมแล้วแล้วก็ใส่บัว
มีกระจับ เห็นปลูกอะไรก็ขึ้นแต่ก่อนดินเขาเป็นยังไงอยากรู้จัง
เป็นดินเหนียวปนทราย
ถึงแม้ดินจะไม่ค่อยเหมาะกับการปลูกพืชสักเท่าไหร่ แต่ก็อาศัยน้ำฝนช่วยพัดพาตะกอนธรรมชาติมาทำให้สมบูรณ์ขึ้นในระดับหนึ่ง พี่อำก็เลยต้องหาตัวช่วยมาบำรุงดินให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็คือไส้เดือนนั่นเอง
และการเลี้ยงไส้เดือนมันเปลี่ยนแปลงดินได้ยังไง
มันก็ทำให้ดินเราดีนะ ดินเราขยายปลูกไหนงามไปหมด
และปุ๋ยมูลไส้เดือนมันดีกว่าปุ๋ยคอกเหรอฮะ
ปุ๋ยคอกก็ลองใช้มาแล้วนะ
ครับ
พอมาไส้เดือนเขาดังเราก็ลองใช้
<laughs>
แม่ว่าแต่ว่ามูลไส้เดือนจะดีสมคำร่ำลือหรือเปล่า ก็ต้องมาลองทดสอบกันซะหน่อย ก่อนอื่นก็ต้องมาช่วยพี่อำเขาแยกมูลไส้เดือนออกจากกะละมังซะก่อนละครับ
ในนี้มี ไส้เดือน
ไส้เดือนพร้อมที่จะร่อนได้แล้ว
แล้ว คือเอาอย่างเงี้ยไปใส่เลย
อาใส่เลยแต่เราต้องร่อนก่อนนะ
ร่อนเพื่อเอาตัวเขาแยกออกมา
เอาตัวไปแยกเพื่อไปต่อยอดโอเค
ซึ่งไส้เดือนที่จะร่อนก็ต้องเลี้ยงมาแล้ว1
ใส่เลยนะครับ
เดือนนะครับ แล้วก็งดการรดน้ำไว้ 2 สัปดาห์
ร่อนทีละครึ่งก่อนเพราะเรา
เพื่อให้มูลเขาแห้งซะก่อน แล้วก็เทใส่ตะแกรงร่อนได้เลย
สามัคคีกันไหมเราเนี่ย
มันต้องจังหวะยังไงอะคนเดียวได้ไหม
แต่ส่วนมากมันคนเดียวเงี้ย
อย่างนี้ใช่ไหม
มันโอเค
ถูกไหมถูกไหม
โอเค
โอ้โห ผมมาชอบจริงๆเลยมันเหมือนกับเราได้ลดพุงไปด้วย
โอเคเห็นไหม
ข้างล่างนี่เอาไปใช้
ไว้ใช้
แล้วนี้ไปไหนต่อฮะ
ใส่กระมังที่ว่าให้เกียมพร้อม
กำมังเปล่าคือใบนี้
ใบนี้เอาไปขยายใส่เลี้ยงต่อ
อ่ะพี่โกยพี่โกยพี่โกย
ที่เราจะไปเลี้ยงต่อ
มา
โอเคดีไหมล่ะ
ดีดี
ของเราดีๆทั้งนั้น
มาพี่เทมาพี่เทมา
หมดเลยนะ
หมดเลย
กำลังดี
ไปนะ
ใส่หน่อยใส่หน่อย
ได้ไหมพี่
ได้
ได้ไหมพี่โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะดีว่ะ
โอ้มาเยอะดีจังเลยกระมังนี้นี่ เพียบเลยเห็นไหม
เฮ้ย
หุ้ยสุดยอด
อุ้ยหิวเลยอ่ะ
ว้า
อ่ะ
ใส่
ใส่ฮะ เทมาผมว่าผมไหว
สู้ไม่สู้
หมด สู้แล้วมาใส่มาให้หมดเลย
สู้ไม่สู้ สู้
เสร็จแล้วพี่วางกระมังเปล่าเลย วางเลยพี่อ่ะ
ช่วยยกว้าว ก็ว่าแล้วดูแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่มา
เยอะเลยนี่
เยอะดิ
โอ้โหกระมังนี้สุดยอดเลยอะ
จอดเลยพี่
โอ้ย
โอ้ย
คอโกงแล้ว
โอ้ยพี่เส้นลงเส้นเลือดนี่มาเต็มหมดแล้ว
ทั้งเหงื่อด้วย
โอ้โหมาเต็มมาเต็มแถวนี้อากาศร้อนนะพี่นะ
พอครับ
กดปุ่มหยุดผมด้วย
ปุ๊บพอเลยครับ
หยุดมา
โอเค
โอ้นี่คือเอาไปใช้ได้เลยแล้วบอกว่าในนี้ยังจะมีไข่ไส้เดือน
มีไข่ยังมีไข่
อ๋อแต่เราไม่ได้แยกเราก็เอาไปโรยเลย
ใช่
เวลาใช้พี่อำก็จะเอามูลไส้เดือนไปผสมดินเพื่อเตรียมแปลงปลูกหรือจะใส่บำรุงที่โคนต้นอย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกันครับซึ่งมูลไส้เดือนที่มีไข่ไส้เดือนผสมอยู่ด้วยนี้ก็จะเป็นการเพิ่มไส้เดือนลงไปในดินอีกทางหนึ่งเมื่อดินดีปลูกอะไรก็งดงามพ่อกับแม่เขาก็เลยมีความสุขกับการทำสวนอย่างนี้ล่ะครับ
ใช้แรงงาน
ใช้แรงงาน
เด็กเด็ก82 83
แต่คุณพ่อแม่แข็งแรงนะฮะทำงานนี่แบบกลางดงกลางแดดนี่แกไม่ต้องกางร่มเหรอ
แข็งแรงแข็งแรง อุ้ย ไม่กลาง
จากเมื่อกี้เราร่อนเราก็ได้ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วเราก็จะได้แบบตัวไส้เดือนนี่นี่นี่โอ้โหอย่างนี้เลย
เอาไปทอดหรือผัด
<laughs> ยังไม่ได้กิน คือเราก็จะมาเพาะเลี้ยงเขาต่อ
ต่อยอดเข้าไป
ถูกไหม ทีนี้วิธีการเพาะเลี้ยงต้องมีอะไรยังไงบ้างพี่
เอาขี้งัวไปแช่น้ำ
พี่อำจะนำมูลวัวไปแช่น้ำไว้ก่อน1วันแล้วก็สะเด็ดน้ำเอาไว้ใช้ต้นกล้วยสับเพื่อเป็นอาหารของไส้เดือน
พี่อามครับอย่างกะละมังที่เราเตรียมเนี่ยต้องมีรูเจาะนี้ก่อน
ต้องเจาะเพราะถ้าเราเวลาให้น้ำไส้เดือนและน้ำไม่ออกเดี๋ยวจะเน่า
อันนี้คือต้องมีการระบาย
ต้องมีระบาย
ไม่งั้นเดี๋ยวขังใช้ปริมาณเท่าไหร่ฮะ
อาใส่เลยเดี๋ยวถั่วเฉลี่ยเราคำนวณเอา
ผมใส่ไปนะ
ไม่ต้องบี้เลยได้
อ๋อเหรอไม่ต้องบี้เหรอ
ไม่ต้องบี้ไม่ต้องบี้
เผื่อเขาจะได้รับประทานง่ายไง
อ๋อ
ขั้นตอนแรกก็ต้องโกยมูลไส้เดือนที่ผ่านการแช่น้ำและสะเด็ดน้ำแล้วลงไปที่กะละมังประมาณ2นิ้วแล้วก็ใส่ต้นกล้วยสับ
นี่คือหยวกกล้วย
3-4 กำมือจากนั้นก็ใส่ไส้เดือนลงไป
ใส่เยอะไหม
ประมาณ2 ขีด
อันนี้ได้2ขีดไหมเนี่ย
ได้คำนวณเลยคำนวณ
คำนวณยังไงอะ2ขีด
ขีดของเรา
โอ้โหขอ2ขีดของเรา
2 ขีดของเรา
อ๋อโอเคต้องกระจายไหม
นี่เรา เอาวางเลย
แมะเลยเหรอ
เอาวางเลย
ใส่นี่
ใส่ต่อโปะโปะเลยใส่เลยใส่อีก
ใส่เลย
กลบด้วยมูลวัวให้มีความสูงประมาณครึ่งกะละมัง
ตรงนี้ขออนุญาตวางตรงนี้นะจ๊ะ
ได้
ฟาบ1อัน อันที่2เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
กะละมังต่อไปก็ทำเหมือนเดิมคือใส่มูลวัวลงไปก่อน
มาเลย
โอเค
ดูหยวกกล้วยพี่
ตามด้วยต้นกล้วยสับ
เฉลี่ยให้พออีกกระมัง
ไส้เดือนนะจะบอกว่าเขายุกยิกมาก
นั่น
ยุกยิกมาก
ไส้เดือน 2ขีด
โอ้ย
เห็นแล้วน่ากินเห็นไหม
พี่
นั่นแหละ
ผมไปเลยนะ
เอาเลยใส่เลย
แล้วก็กลบด้วยมูลวัว
เนาะโอเค
ได้นะ สวย ต่อนะฮะสเต็ปเดิม
ก็ไป
นี่เลย
ใส่กองแล้วเราก็ไปเคี่ยงในได้แล้วแต่ถนัดโอเค
พี่นะ
เดี๋ยวหมดเลยแค่ 3-4 วันนะ
ลักษณะนี้ด้วย
กินเก่งเนี่ยรุ่นนี้กินเก่งอ่ะ
พลาสติกตกนี้ไม่ได้พี่งานมันไม่เนี้ยบ
ไม่ได้ไม่เอาเราต้องผ่าน
โตเลยผมไปเลยนะ
นั่นแหละ เอาเลยใส่เลย
มันจะต้องเสียดายของ เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องรดน้ำ
รดน้ำให้น้ำเขา ให้ทั่วๆให้ทั่วๆกลางๆด้วย ย้าย เนี่ยเขาได้ชุ่มฉ่ำเลยนะชื่นใจเลยเดี๋ยวเขาก็ยุกยิกยุกยิกก็เริ่ม
ย้ายไหม
คือได้ไม่ร้อน
วางกะละมังไว้ในที่ร่มที่มีลมพัดผ่านมันรดน้ำให้มูลวัวชุ่มอยู่เสมอเสมอ
อาหารเนี่ยต้องให้ตลอดตลอดไหม
ไม่ต้อง
30 วันเนี่ยให้ครั้งแรกทีเดียวอยู่เลย
อยู่เลยแต่ถ้าไส้เดือนแล้วแต่เขาจะกินเก่งกินมากบางทีจะไม่ถึงเดือน
เออ
และสังเกตที่งัวที่เราให้ไปอ่ะเขาฟู
ฮะ
ละเอียดเขากินจนละเอียดฟูดีแล้วเราก็ไม่ต้องให้น้ำหยุดเลยเราหยุดให้สัก2
อ๋อ
อาทิตย์เนี่ยเขาแห้งดีไหมถ้าแห้งดีเราจะร่อนง่าย
ถูกมากเลยอ่ะ
ใช่ ถ้าเรา
35 35นี่เม็ดเขียวด้วยป่ะ
เม็ดเขียวเม็ดแดง
อ๋อเหรอ
เนี่ยอันนี้ราคาดีนะพริกแดงขาดตลาดหายาก
อ้าว
ซึ่งรูปแบบการทำไร่นาสวนผสมของพี่อ่ำก็ได้รับการส่งเสริมและสนับสนุนอย่างดีจากสำนักงานเกษตรจังหวัดสิงห์บุรีด้วยล่ะครับ
กินอาหารก็เขากินอาหารเก่งแล้วเขาจะฟูเลยไหมนะ
เอ่ออาหารฟูเหรอตัวเล็กๆก็มีเนี่ย
พร้อมที่เราจะร่อน ไม่หมด ตัวเล็กยังมีเวลาร่อนเขาจะออกอยู่เดิน
เออ เนี่ยนะอากาศ
สำหรับแนวทางการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงเราเข้ามาส่งเสริมทำการเกษตรผสมผสานทั้งปลูกพืชที่อายุสั้น ซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ตลอดทุกวันนะคะ การป้องกันกำจัดโรคและแมลง เราส่งเสริมให้เขาเนี่ยลดการใช้สารเคมีนะคะ เพื่อลดรายจ่ายการทำน้ำหมักชีวภาพ เพื่อใช้ในการป้องกันโรคและแมลง อีกประการหนึ่งก็คือเราส่งเสริมให้ลดต้นทุนการผลิตโดยการลดละเลิกการใช้ปุ๋ยหันมาใช้สารชีวอินทรีย์แทนนะคะ เราก็ส่งเสริมให้เลี้ยงไส้เดือนนะคะ เพื่อเอามูลไส้เดือนเนี่ยมาทำเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยมูลไส้เดือนใช้บำรุงพืชผักได้ทุกอย่างทั้งบนบกในน้ำหรือแม้กระทั่งในนาข้าวก็ให้ผลผลิตที่น่าพอใจมากเลยล่ะครับ
ได้เกือบไร่ละเกวียนเลยเหรอ
อะคราวนี้แน่
ดูแลมั่นใจว่า
มั่นใจเต็มร้อย
เต็มร้อยวันหนึ่งไร่ได้เท่าไหร่
1 ไร่
เออ
1 เกวียน
<laughs> เก็บทุกวันไหม
ไม่ทุกวันก็วันอังคาร
ฮะ
วันพฤหัส
ครับ
วันศุกร์
พี่เกือบทุกวันแล้วที่พูดมา
ทุกวันอย่างเงี้ยไล่ไปเนี้ยนั่นแน่
อังคารพฤหัสศุกร์อาจจะอาทิตย์แทบจะเก็บวันเว้นวันเลยแหละ
ใช่ นั่นแหละมันยุกยิก
แล้วเราต้องออกไปขายเองไหมหรือว่า
ไม่ได้บอกแล้วเขาก็สั่งมาโทรสั่งมั่งและทุกวันนัดนะพี่อำต้องเอาผักไปให้หนูนางนู้นนี้บางทีเราก็ไม่มีให้เขา
ยังไง การปลูกผสมเนี้ยมันให้ความรู้สึกแตกต่างยังไงกับการที่เราทำแบบเชิงเดี่ยวฮะ
มันดีไร่รากนะสมมติเรามีข้าวโพดใช่ไหมช่วงนี้ราคาดีก็ไปจังหวะเราได้โอ้เรามีถั่วอีกเรามีไร่รากมันได้
เออ เออ
เพื่อราคานี้ลงอันนี้ดึงอันนี้ช่วยกันไปจังหวะเราได้แล้วก็ฟันเนาะๆเลยได้เยอะ
เออ
ได้เยอะมาแล้วแต่จังหวะอีกนะจ๊ะ
การรู้จักปรับความคิดเปลี่ยนมาทำเกษตรผสมผสานตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงรู้จักการลดต้นทุนวางแผนการผลิตให้ตรงกับความต้องการของตลาดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่อ่ำสุวรรณ ผลเกิดคือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ เย้